พี่คะ สภาคืออะไร น้องว่าพรรคก้าวไกลต้องทำความเข้าใจอะไรเสียใหม่นะคะ การทำงานในฐานะฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลในสองวันที่ผ่านมานี้บ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงวุฒิภาวะของคนในพรรคที่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน ในคำว่าวุฒิภาวะนี้คงยังไม่ต้องไปถึงคำว่าวุฒิภาวะผู้นำหรอกนะคะ สิ่งนั้นแลดูแล้วคงจะไกลเกินเอื้อมค่ะ เอาเบสิกง่ายๆเลยนะคะ เริ่มที่วุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ก่อนค่ะ ผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ คือคำตอบที่คุณให้กับคนที่เขาพูดว่าผมให้เกียรติน้องๆนะ หรือคะ ที่ซ้ำร้ายไปกว่าคำพูดที่คงไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองของสมองของสสวิโรจน์นะคะ ก็คืออากัปกิริยาของคนอื่นๆในพรรคก้าวไกล ที่หัวเราะสรวนเสเฮฮาปรบมือชอบใจ เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักเป็นดอกบัว แยกชั่วออกจากดี ไม่เป็นกันทางขณะค่ะ หรือจะให้คนไทยอีกหลายล้านคนที่มีมากกว่า สิบสี่ ล้านคนอย่างแน่นอนพูดบ้างได้ไหมคะว่าประเทศไทยก็ไม่เคยมีลูกหลานสันดานแบบนี้เหมือนกัน สภาผู้แทนราษฎรนะคะ คือสถานที่ทำงานของคนที่ได้รับการคัดเลือกมาจากประชาชน ให้มาบริหารประเทศ การทำงานของฝ่ายค้านต้องทำด้วยการคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ต้องติงเพื่อก่อ และให้สติเพื่อพัฒนาค่ะ ซึ่งทั้งสิ้นนี้นะคะ สามารถทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ ใช้วาทกรรม แสดงลีลาตาถลนน้ำลายท่วม เรียกเสียงเฮจากมวลชน อย่างไร้แก่นสารค่ะ พวกคุณจะผ่านอะไรมาก็ตาม จะมีความรู้สึกอย่างไรก็ตาม ช่วยมีความเป็นมืออาชีพ และแยกแยะให้ออกระหว่างบทบาทฝ่ายค้านกับบทบาทฝ่ายแค้นนะคะ ตราบใดที่พรรคก้าวไกลยังเข้าใจอะไรผิดๆ ยังคิดไม่ได้ ประเทศไทยก็คงไม่ได้ก้าวไปไกลหรอกค่ะ คงจะย่ำอยู่กับที่ ที่ที่คุณสร้างแต่ความบาดหมาง สร้างความโกรธเกลียดสร้างความแค้นเคืองอย่างไม่หยุดหย่อน คุณจะโด่งดังออกสื่อเยอะก็อย่าทำตัวเป็นสสหลงกระแสนะคะ หลงยอดไลค์ คิดว่า popular แล้วใช่ว่าจะมีความชอบธรรมนะคะ สังเกตดูแล้วนะคะว่าคนในพรรคของคุณดูว่าจะเข้าใจผิดกันเยอะนะคะ วันหนึ่งก็ทำผิดกฎหมายบ้าง อีกวันหนึ่งก็ทำผิดจริยธรรมบ้างอย่าคิดว่าดังแล้วทำอะไรก็ได้ ทำอะไรไม่ผิดเพราะมีด้อมคอยปกป้อง ตอนนี้คุณเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว เป็นคนที่เยาวชนจะเอาเป็นแบบอย่าง ทำตัวอย่างนี้ สังคมไทยจะมีคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพได้อย่างไรคะ เดี๋ยวก็มีพฤติกรรมทะลุรั้วทะลุประตูทะลุนู่นทะลุนี่ไปกันใหญ่ คุณเติบโตมาในสังคมไทย ครอบครัวก็คงจะเลี้ยงคุณมาในสังคมไทยจะบอกว่าไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ที่เราถือกันว่าคนในประเทศคือครอบครัวเดียวกัน เรียกพี่เรียกน้อง เรียกลุงป้าน้าอาเป็นเรื่องปกติก็คงจะไม่ใช่ และมันก็ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะคะ ประเทศอื่นๆในเอเชียเขาก็ทำกัน เกาหลียังมีโอปป้านะคะ ญี่ปุ่นก็ยังมีโอนิซัง คุณเองก็แก่กว่าเนเน่ ถ้าเนเน่จะเรียกคุณว่าพี่วิโรจน์ก็ยังได้ค่ะ เนเน่ก็ไม่ได้เอาเรื่องสันดานอะไรมาเกี่ยวข้องนะคะอ้อและเนเน่ไม่ได้คิดไปเองนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็หนักใจไปกันหมดแล้วค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็ได้กล่าวไว้ว่าปัญหาใหญ่และน่าเป็นห่วงมากคือการใช้วาทกรรม การด้อยค่ากันในสภาอันทรงเกียรติที่มันทำให้การทำงานร่วมกันที่ควบคู่ไปกับการเดินหน้าพัฒนาชีวิตให้ประชาชนดีขึ้น มันลำบากมากขึ้นค่ะ คุณวิทยาแก้วภารไดย สสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้กล่าวไว้ว่าการประพฤติตัวในสภาชักไปกันใหญ่แล้วที่นี่คือสภาไม่ใช่โรงแสดง สภาปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะ ข้อกำหนดที่ระบุว่าอะไรควรไม่ควรทำก็มีเขียนอยู่เยอะ แต่ก็มีการผ่อนปรนจนสภาไร้ระเบียบไร้วินัย แถมให้อีกคนค่ะเป็นคนสุดท้าย เดี๋ยวจะหาว่าเนเน่ฟังไม่ครบทุกมิติ คุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะ พี่ชายของพวกคุณเลยนะคะ คนที่คุณคงคิดว่าสันดานดีมากเลยเรียกพี่เรียกน้องกันได้อย่างสะดวกใจใช่ไหมคะ คุณปิยบุตรก็ออกมาทวีตไว้ว่าการอภิปรายรอบนี้ใช้สำนวนโวหารตอดแซะมากจนเกินไป การประดิษฐ์โวหารเพื่อดึงความน่าสนใจต้องมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ควรยึดเป็นเรื่องนำจนมาก มากจนลบเนื้อหาไปจนหมด ต้องคิดจากเนื้อหาก่อน อย่าไปลงคิดว่าต้องมีคำโวหารอะไรที่ฟาดที่ปังที่สื่อจะเอาไปพาดหัวขยายผลนะคะ ถ้าท่านบอกว่ากาก้าวไกลแล้วเปลี่ยนประเทศไปด้วยกัน ถ้าเปลี่ยนไปอย่างนี้ขอไม่ไปด้วยนะคะ คงต้องขอตัวค่ะ